งัดออกมีป่าผมนี่โอ้ยเบิ้งพี่น้อง
พูดล่ะ
โอ้ไม่ได้มาปล่อยเลยพี่น้องเนี่ย เออ
นี่ว่าแบบกบร้อยน้ำนะครับ
โอ้พี่น้อง ทางนั้นครับผม
บุคือบัก หัวเกียนกูเลย
มาครับพี่น้อง มาอีกคลิปหนึ่งแล้วพี่น้องมือนี้มาเห็ดพามา หาอยู่หากินคือเก่าพี่น้อง พามาวิทย์ปลา ปลาตกคักครับโอ้ปลาขึ้นบักหลายพี่น้อง มาครับพานปลาครับผมนี่ ขึ้นหลายหลายพี่น้อง เบิ่งเด้อเบิ่งผลงานเด้อพี่น้องเด้อจะหลายบันไดเนาะ หัว ให้เบิ่งตัวพี่น้องขึ้นโอ้ยปลาหมอทั้งนั้นแล้วครับผม นี่ วันนี้ไปยังเลย ข้อน้อยอาจจะมีอยู่ครับผม ปาด หาขี่รถหามาหาเลาะหาเหยื่อพี่น้องหาเหยื่อใส่แง่พร้อม ได้หลายก็เอาไปกินพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ย สะอ่อนปลาแท้ หัวขึ้นนะ มีแต่ปลาหมอครับผม การหาเหยื่อเนาะพี่น้องเนาะหาเหยื่อปลาหมอเนาะขี่เลาะทุ่งเลาะท่าไปเลยพี่น้องเลาะคลองไป เดี๋ยวก็เจอน้ำน้อยๆเบิ่งเอาพี่น้องมีปลาขึ้นในไหลแล้ว ของมันเลยพี่น้อง โอ้ย
ต้นไม้หักบ่เนี่ย
ฮะ
ต้นไม้หักบ่ล่ะ
ปลาพี่น้อง
โอ้น้ำเริ่มยุบแล้ว
ถ้ามันเงียบปุ๊บมันหมุนอะไรละหมุนเหอะละ
มุนยาเนาะ ดีมุนยามันต้องมาเนี่ย น้อยน้อยเนาะวิทย์แป๊บเดียวพี่น้อง ได้ตัวแล้วครับเนี่ย เดี๋ยววิทย์ขอตัววิทย์ป่าก่อนพี่น้อง แห่งเลยไทยชมอีกทีครับผม มาว่าป่า
โอ้ยพี่ดูดิ
นี่เลย
ของเนี้ย นี่ป่าจริงมันนี่
เดี๋ยว ไปแยง
กลับมาใส่ก่อน พุ่นมาทีเด็ดเอาพุ่นครับอยู่ในโคนครับ
เห็นแล้วมาแล้วพี่น้องวิทย์จนแห่งพี่น้องมาเบิ้งโอ้ยสะอ่อนป่าพี่น้อง
นี่ครับปะคออีก
ผมให้เบิ้งป่า เป็นแพ้ครับผมรีบเก็บก้อนพี่น้องที่ตาย
คอยลูบเลยรอหันนั่นแหละรอแถวตีนละ
กลัวจะเหยียบมาเลยแหละได้น้ำปล่อยมันก่อน โอ้ยเบิ้งแหวกออกมีแต่ป่าพี่น้อง
มันอะไรอย่างนี้นะ
โอ้ เนี่ย
อืมเจ้าปลา
ไหลดีครับ
ค่อยๆแหวกออกครับไอ้ผัวเบิ้งครับบ่แม่นรถตัวด้วยนะค่อยๆแหวก้
โอ ยแหวกออกมีแต่ป่าครับผมนี่ นี่พี่น้องเลิกออกมีแต่ป่าครับผม
โมเมนต์
โอ
ไอ้บ่บ่มีป่าเลยครับพูล่ะพูล่ะมีแต่ป่า
้ โอ้พี่น้องบอลนี่ยิงคักครับผม โอ้โห
ลุงซี่นี่
โอ้ น้อง
พูล่ะ
ปาดนี่ป่าครับผม
พูล่ะเบิ่งเปียกพูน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 ้
โอ ไปนะ
พูน มาคอ
โอ้ตัวงามครับผม
อืม นี่ครับ
ปาด
อืม การหาปลาต้องลูบดีๆนะครับพวก
อยู่ตามนี่แหละ
อ๋อ
โอ้ย ของงานเหลือปะ
ก็นั่นแหละ
เนี่ย
ค่อยๆลูบ ตรงที่เองเหยียบอะไรอีกอะ
อืม ปลาทั้งนั้นครับผม
เมืองครับ มีแต่ปลาเค็งครับผมผมเมืองบ่แม่นตัวได้ผุ่นผุ่นนี่ก็ปลาผุ่นผุ่น
สระให้แห้งเลยเนาะการการหาปลาคอนเนี่ยพี่น้องเนาะ
เออ อย่าไปเอาแบบน้ำเยอะแยะปลาเค็งมันหนีเขาได้
อืมการหาปลาคอนนี่อุปกรณ์มีแค่กระคุ
ก็คุเท่านั้นละกับสวิง
กับสวิงก็ได้พี่น้องเนาะ
เออเนี่ยมึง
ยางมือเปล่าก็เอามันได้พี่น้องแต่เบิ้งสถานที่เบิ้งไม้ที่เราได้หามันน่ะอันน้ำน้อยๆ
เออ เดี๋ยวมึงเถอะครับมีแตะมุดอยู่นี่
แต่เราต้องดูปลามันขึ้นในลายเนาะ
เออ
นี่พี่น้องโอ้ยแบกออกมีแต่ปลาผม
นี่เบิ้งปลากระเดิดครับ นี่แล้วผมโอ้
เอองัดออกมีแต่ปลาผมนี่โอ้ยเบิ้งพี่น้อง
พูดละ
โอ้ไม่ได้มาปล่อยเลยพี่น้องเนี่ย เออ
อย่าว่าแบบกบร้อยน้ำนะครับ
โอ้พี่น้อง ทางนั้นครับผม
เออ
หาทางนั้นพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยเบิ้งเดี๋ยวครับว่ามันตัวได้นะค่อยๆหาเนี่ยในรูปค่อยๆบ่ต้องไปย้ำมันครับ
อืมไปเป็นหน้าเลย
เออ
หาเป็นหน้าไปเลยพี่น้อง
เนี่ยเบิ้งครับปลาคอยครับ
โอ้ยแบกออกอ่ะ
เออพุ่นครับ อืม
อ้าพี่น้อง
โอ้ พุ่นละครับ
หลายอีหลีครับผม
นี่ก็ปลาเข็งครับ
โอ
พุ่น้
ย
ค่อยๆลูบเห็นเบิดแล้วครับ เราค่อยๆลูบออก
อืม
หมายหมาย
แบกแบกแบกมึงเนี่ย
เนี่ยนะเบิ้งเพียครับ
โอ้ยพี่น้อง
เบิ้งนี่นี่ก็ปลาคอ
โอ้ยพี่น้องเบิ้ง
นี่บ่ทันได้หาอะไรเลยนะบ่ทันได้ลงบ่อเลิกเลยนะ
โอ้ยน้ำไหลเลยเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำไหล
อยากให้ผู้เฒ่าผู้แก่มาเบิ้งน้ำผมแท้ผู้เฒ่าแม่ไอ้แม่ผมบอกเบิ้งครับเบิ้งบ่อยากเว้าผู้ครับบัว
ถ่ายคลิปให้เบิ้งเบิ้งนะ
พูนครับ
เบิ้งด้วยแม่พ่อเอ้ยบอก
เอออีพ่ออีแม่เบิ้งแล้วครับเนี่ยนะพวก พูดละพ่อเอ้ยแม่พูนปัก แกงพันธุ์ไม่สมตำแจ้วเจ้าว่ะเดี๋ยวผมไปฝาก เดี๋ยวผมขังไว้หุ่นไปแล้วหุ่น ผมเอามาฝากเอาผมเอาไปฝากแม่ เดี๋ยวผมไปขังไว้พวกปลาข้อน้อยอ่ะ เบิ้งครับโอ้อ้าวอ้าวลงไปเหยียบยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปไหน
อย่าลงไปกวนเออ
ตอนเนี้ย เบิ้งเหยียบมีแต่ป่าตายโอ้
มีแตะป่าด้วยนะนะ
เดี๋ยวไปเหยียบตรงนั้นขึ้นไปเลย
เออ
ขึ้นไปตรงเพิ่งว่ะ อยู่มันอยู่นั่นในเถอะ
ปุ่นครับ
หลาย
อยู่มือกลางเขายังไม่ทันได้นั่นเลยนะ
โอ้ยลืมเลยวะ
กระลื่นก็จะไปเฮ็ดนั่นนั่งเท่านั้นเนาะ
โอ้น้ำไหลมาไม่เห็นเลย
เบิ้งครับพี่น้อง เบิ้งครับผมบ่ได้เว้าเล่นนี่นะพวกครับ
กล้องจูบไปไม่เห็นดอกเออ
อยากให้พ่อให้แม่เห็นแท้ป่า พ่อแม่เอ้ยพูดล่ะ พ่อแม่เอ้ยพูดล่ะป่า ลูกหาปลาไปให้กินละ
โอ้บริบิดออกกันเนี่ยอ่ะ
นะ เบิ้งสอดเด็ดครับพี่น้อง มันนี่ขอมาเป็นตากล้องสำรองครับพี่น้อง คุณ เห็นบ่ครับ มักหลายเล่นขี้ตมมาเป็นเด็กน้อยครับเป็นคุยเลยนะเบิ้งครับ เอ้ย ผมก็เก็บพื้นเลยครับพี่น้องเอ้ย
ไม่บ่เนาะ
พอแค่นั้นก่อนเบิ้งสดเด็ดครับ พูดสดเด็ด
เอ้ยเฮ้ยมันลงมาไหนวะน้ำเว้ย
โยนมา อะไรนะ
น้ำมาไหนวะ
น้ำมันซึมเรารีบไอ้นั้นก่อนค่อยๆเอานั้นก่อนแล้วค่อยไปวิทย์ทีหลัง น้ำมันซึม เอา นั่นนะเบิ้ง ต้องเบิ้งพูนตะกล้องมึงนี่พูน
โอ้ ย โอ้ยมีแต่ปลาพี่น้อง
ผู้ใดจะล้ามาแล้วครับว่าผมบอกโอ้ยสระมาหนองนึงปล่อยอีกบ่ไม่เลยครับ นี่ของแท้แน่นอนเลยครับ อือ
อืมเบิ่งปลาพี่น้อง
ได้อยุติบันเนี่ย
ได้ดูน้ำมันไหลวะ
เบิ้ง เบิ้งสัตว์เด็ด
โอ้สัตว์เด็ดพี่น้องเบิ่งปลาในกระบอกอะ
เอาพี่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 อีเทเบิ้งใครแบบ โหดโหดถือเบิ้งเลย
โอ้
เบิ้งครับ บ่ได้เอาใส่นะน่ะ
เนาะ ผมเข้าไปพี่น้องหลายแท้ๆวะ
เออ เบิ้งครับแหลกเล่ครับมีแต่ปลาเข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิทน้ำออกจากน้อยก่อน
ป๊าดพี่น้อง
น้องกลางว่าท่านได้ยุ่งกับมันโอ้ยเบิ้งเสียจะงามๆน้องเดียวได้ครับบ่ได้ตัว
น้องเดียวเนี่ยเนาะ เดี๋ยวมาหมดเลยคือคุเลยพี่น้อง
อืม
หลายอีหลีครับผม
เงี้ยนี่สามมือคุณเดียวครับเนี่ย
โอ้ยสามมือสบายสบายเลยพี่น้อง
สบายสบายเงี้ยกันเขาหาเงี้ยไว้ที่เราเขาหาไม้กบอย่างเดียว ยังเมื่อคืนน่ะ
เงิน
ที่ไปเล่นหาเล่นเลาะเล่นจาก
เบิ่งพี่น้อง
ชั่วโมงนึงครึ่ง
วิดแล้วเหลือน้องน้อยๆมีแต่ปลาครับผมนี่ ปลาทั้งนั้นพี่น้องเบิ่งเอา จุจะจุจะเลยเนี่ยเป็นกองเลยพี่น้องปลาอยู่เนี่ยครับผม ว้าพี่น้อง โอ้ยปลา มีแต่ปลาขยงพี่น้องโอ้ขยงกระลายครับผม มาแข่งยิ่งลายพี่น้อง เวียดนามกันครับผม นี่
พอ พอหน่อย
โอ้ ยปลาพี่น้อง
ได้
แหวกออกมีแต่ปลาครับผมนี่ อุ้ยปลาขยงแทง
เด็ด
โอ้โห
เอา
แหวกออกมีแต่ปลาครับผมนี่ ปลาทั้งนั้นพี่น้อง
ยังดอกครับไอ้ให้
อืม
ท่านผู้ชมได้เบิ่งภาพดีๆว่าตัว
อืม
ที่สระน้ำออกเนี่ย โอ้ยหนองน้อยๆนึงคือพ่อจับพวกห้ามมันน่ะวันนี้
แมน คลิปแรกๆนะโอ้นี่ปลาครับผมนี่
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ่งเปียงพอ
เปิดให้เบิ้ง อ๋อพี่น้อง
เบิ่งรถ เดี๋ยว มา เดี๋ยวคือว่าป่าบักหลงบักไหลคือพ่อมันจับเอาโมเมนต์นี้ครับนี่อยากให้เห็นว่าพวก
อยากเห็นภาพชัดๆพี่น้อง
เนี่ย
หัวยุ่งเทิงไม้แล้วพี่น้อง
เออแลนลงมาเรื่อยมองใดที่ว่าห้อนน่ะ
โอ้ยปลาพี่น้อง
น้ำก็ซึมดีๆครับ
นี่จะปลานะครับพี่น้องนี่เนี่ย
นี่ครับ
ปลาจุจะจุจะเลย
นี่ครับ ปลาเค็งนี่คำว่าถึกโตมันแท้นั่นน่ะ เบิ้งปลาโคครับพูดล่ะ
โอ้ยนอน นอนเม็บเลยวะ
เออคันบ่เหยียบมันแท้เนี่ยบ่ได้ได้สแต็กมันหรอก
อืม โอ้มึง ถ้าเอากิ่งหญ้าออกนี่มีแต่ปลาพี่น้อง
เนี่ย
โอ้โห
ว่า แต่แล้วเดี๋ยว
ปลาทั้งนั้นครับผมเนี่ย
อืม
คักและปลาหมอพี่น้อง
ปลาหมอนี่เมียงมันครับยุ่งเนี่ย
เมียงมันแปลว่ายัง
บ้านมันนั่นแหละ
โอ้ เมืองมันปะบ้านมัน
เออเออเมียงมัน
เบิ้งช่องผมได้ความหู้พี่น้อง ภาษาอีสานมันละคำว่าเมืองมัน
อืม
โอ้บ้านมันพี่น้อง นี่ปลาขยงครับผม
ก็ไอ้
โอ้โห
ครูเอกไอ้ยังก็ไอ้ขนาดน้ำไหลแท้ๆเพิ่นก็ยังมาบอกครับเพิ่นมาน้ำกันครับ
ปูวะ ปู
แสดงว่าเพิ่นเพิ่นบ่ใจรักธรรมชาติครับ
โอ้โห
คือพวกผม เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อหลังผมเยี่ยวทิศเอ็ดผมมา
ปลาทั้งงานพี่น้องไง
ทิศเอ็ดผมนี่
ให้เบิ้งครับผม ถ้าปางเวียดนามก่อน เพื่อที่แตกเยอะ
มันไหลเนี่ย อืม
ปลาคอผม
อืม
โอ้ยอันนี้หน่อยมีแต่ปลาเลยพี่น้องเด้อเบิ้ง อายะเลยปลา
โอ้น่ะ สาวตะบุตะพื้นอาทิตย์เอ้ย อืมครับบ่แม่นบ่แม่นเว้าเล่นได้พอสองไม้สองมือพุ่น พุ่น
ปลาหมอทั้งนั้นครับผม
อืม
ปลาหมอปลาแข็งนี่แหละ โอ้ย
นั่นครับเห็นไหม
เรียบร้อยเลยพี่น้อง
อืม เบื้องน้ำบุญใส่เลยครับพวกผมก็ต้องรีบจับครับ เนี่ยเฝ้าจับนะครับ โมเมนว่า
ปลาทั้งนั้นนะ
เนี่ยครับ
แหวกออกไม่ได้ปลาผมพี่น้องเบิ้งเอา
อืม เบื้องเอารถผมครับ
ปลาหมอทั้งนั้นครับผม
ตรงนึงนี่มี
นี่ครับเต็มไม้เต็มมือเลยพี่น้อง
อืม ต้องหอบเอา น้ำก็ไหล อืม
เต็มไม้เต็มมือจริงครับผมมีแต่ปลา กรอบเอามีแต่ปลาโว้โอ
อืม้
ย
วน
จับไปไว้เอา เดี๋ยวปลาทั้งนั้นพี่น้องเบิ้ง
วนละ ปลาเค็งนี่โตตายยากได้นะครับเนี่ย ตายยากก็ปลาก็ไอไอไอปลากระเดิดตายยากก็ปลาเค็ง โอ้กระแยงคนวางพิษผมอะครับ อืม เด้อ คุณล่ะ อืม คอนี่แกงน้ำไม่สมใส่ใส่น้ำไม่สมเคยกินบ่ อืม
แซ่บเลยเนาะ
อืมโอ้
แล้วคอน้อยเนี่ย
อืมของแซ่บด้วยน่ะ
หัวป่าทั้งนั้นเลยพี่น้อง เฮีย จะป่าครับผม ป่าอะไรวะ น้อง เมืองมันเลยเนี่ยเมืองมันเลย
บั่นมันเลยแล้ว
อืมบ้านมันเลยพี่น้อง หัว
เอาเฮ้ย
รักปลารักเขา
รักป่ารักเขาแต่รักเมียเขาไม่ได้ มันคือว่าแบบหมาคือกบร้อยน้ำท้า เอาคลิปนี้นะครับแล้วพันปางเปิดผงแล้วถึกเปิดผงแล้วครับ เบิ้งฝุ่นครับ
โอ้เต็มหมดเต็มเลย
อืม
โอ้ยปลาไหล จับมือเดียวเลย เจอปลาด้วย
อืมครับ
ปลาแตกอายะอยู่
อืมเอามาบดได้เนี่ย
พี่น้อง ต้องให้หมดเด้อ
ต้องให้หมดแล้วเนาะได้มาพอมันแล้วอ่ะ
อีกลายเนี่ย
อืม อืมปลาคอมันโอ้ยแม่แกงใส่น้ำมันส้มปลาปานน้อยๆใช่ครับ แม่ผมมักคักหลายแกงใส่น้ำมันส้ม แต่ถ้าแม่ไม่เห็นเนี่ยโอ้ น้ำมาไหวหัว น้ำ ต่อคอไปแล้ว
ปลาคอพี่น้อง
อือหือน้องเดียวเครื่องคุ อืม
ที่หลายก็หลายเนาะ
เนี่ยอะไรต้นน้ำปลาเนี่ยไปละ ลงไป
โอ้
โอ้
ตัวอย่างอ่ะอุยบุยเลย
น้ำดิ
น้ำซึมนี่
เออ
เนี่ยมันอยู่ในน้ำเนี่ย
โอ้หลายหลายพี่น้อง
ผมว่าบดอ่ะ
จับจนหมดแล้วพี่น้องเบิ้งครับผม นี่ เรือเรือก็เรือน้อยพี่น้องเหลืออยู่แล้วครับผม
เหลือไว้
ขึ้นไป
ไว้นกให้หนูกิน
ผลให้เบิ้งพี่น้องข้างบน กล้องร่อนหลายหลาย
เบิ้งเลยครับ ก็หมานเหลือไปล่าง
ล่างเพีย
อืม
พูดเลยบนเด้อ
อืม เออ
โอ้ หลายดีวะ
หลายครับครับพี่น้องเอ้ย
บอลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย เต็มกระคุพี่น้อง อู้ ตกบอ
น้ำน้อยเดียว
หืม
เอาน้ำเครื่องคุน้อยเดียวบกต้องไหลเออนั่นแหละ อันนี้สุดไหม เอาสุดนี้เราไปใส่อ่ะ เดี๋ยวใส่ไหลไหมมันดูดออกแล้วเวลาขี่รถไปอ่ะ ไปเบิ้งครับ เบิ้งเอาพี่น้องเลย
กันจับปลาตกคักปลาค่อนนี่ละ
คุณ
โอ้โห
เครื่องอะไรเงี้ย
นี่แยงเลยพี่น้อง
คุณ
ยกยกตรงๆนะ ว้า
เบิ้งเอารถคุณเหรอ
เป็นถุงครับผม
เป็นถุงครับ วันนี้ก็อีกคัดปลาออก เอาปูมึงอ่ะ
ปูก็ใหญ่ ใส่กองไว้พ่น
เดี๋ยวครับอีคัดปลาออกได้บ่เนี่ย
เอายกยกก่อน ส่งผลงานเลย
พวก นี่ไอ้สระน้อยๆครับหนองน้อยๆสั้นนะครับเนี่ยนะมื้อนี้ครับเดี๋ยวไอ้
คุณย่าเลยนะ
ถือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้องไอ้มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไอ้ฝากติดตามด้วยเด้อไอ้คือเก่าแล้วครับพี่น้อง คุณหมานกับหมานวันยังค่ำครับพี่น้อง มาเบิ่ง ผู้ใดก็มาคลิปนี้ก็กดไลค์ผู้ใดบ่มักก็กดแย่คือเก่าครับ ที่แท้ผมลินการคือเก่าครับพี่น้องสวัสดีครับ เนี่ย บ่เบิ่งเพียง